XLT แต่งหล่อรอบคันจ้า คันนี้เป็น XLT นะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาเกียร์ออโต้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้แต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี สีขาวดำค่ะ เป็นสีทูโทนนะคะ แล้วก็อ่ะคันนี้สังเกตด้านบน ด้านบนตรงนี้เราติดตั้งสกู๊ปแบบฟิตให้นะคะ เป็นตัวแรดเนาะ งานเนียนมากๆเลยค่ะ ในลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ให้เข้ากับสีรถของลูกค้าได้เลยค่ะ แล้วก็เรามีให้เลือกนะคะ เป็นตัวม้าแล้วก็ตัวแรดนะคะ แล้วก็อ่ะด้านล่างนะคะอ่าด้านล่างถัดมาเป็นไฟหน้านะคะ ตรงนี้เราติดตั้งไฟหน้ามัดแตงให้กับคุณลูกค้าด้วย มีสามขีดแล้วก็มีตัววงแหวนนะคะ ที่เพิ่มเติมมาให้นะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้าเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับรถนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะมีไฟตัว C ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟจะเห็นไฟดวงอีกดวงติดตรงนี้นะคะ ก็คือหล่อมากๆเลยนะคะ มีไฟสามจุดให้ด้วยนะคะ ตรงกระจังหน้านะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็นะคะ คันนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วค่ะ เป็นหกนิ้วของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็หล่อมากๆเลย เพราะว่าคันนี้เป็น แม็กขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยาง ซูแม็ก นะคะ เป็นยาง ออเทอเรน นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ถัดมาค่ะด้านข้าง คันนี้ก็จะติดสติกเกอร์ลายสาดโคลนด้วยนะคะ แล้วก็มีติดเพิ่มเป็นกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นในส่วนของราวหลังคาค่ะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะติดตั้งอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็ตรงฝาถังน้ำมันแล้วก็ติดครอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นโลบาร์เหล็กนะคะ เป็นงาน Outlander ตัวนี้งานตัวนี้เป็นงานที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นขายาวด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งสติกเกอร์ สี่คูณสี่ พิเศษไปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็นะคะ เป็นในส่วนของครอบไฟท้ายติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้รถดูมีมิติมากขึ้นค่ะ อ่ะ แล้วก็นะคะ สติกเกอร์ลายสาดโคนด้านท้ายค่ะ เพื่อเพิ่มความหล่อดุดันให้กับตัวรถมากๆยิ่งขึ้นเลยนะคะ อ่า แล้วก็เบ้าท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นเบ้าท้ายแบบดาบสามชิ้นนะคะ ติดตั้งเพิ่มมาให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้หล่อมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ เป็นของหนุ่ม อ่า ติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงนะคะ ได้ห่วงมาห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็ตะขอมาให้ด้วยนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เราติดตั้งนะคะ เป็นกล้องให้ลูกค้าด้วยนะคะ กล้องหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของแซกจะเป็น ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูน ห้าหกศูนย์สี่สี่ นะคะ เซลล์แซ็กเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ ทักมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะลูกค้า สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ